และนี่คือ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ระหว่างด้านของสปปลาวกับประเทศไทยพร้อมแล้ว let's go ฝากให้น้องๆช่วยกันกดพร้อมหน่อยคิริโตะฝากกดพร้อมหน่อยครับคิริโตะเออฝากบอกเพื่อนหน่อยว่าเฮ้ยเอาละครับตอนนี้ใกล้แล้วครับใครที่เข้ามาฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยถ้าพร้อมแล้ว let's go นี่คือเกมแรกไป ไปแล้วครับตอนนี้เกมแรกเริ่มขึ้นเรียบร้อยครับ โอ้โห ยินดีต้อนรับคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ และนี่คือ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมแรกนะครับ
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
ใครที่อยากเล่นนะครับกติกาง่ายๆนะครับ rank ตำนานถึง rank มหาเทพเข้ามาได้หมด แต่อย่าลืม register ประเทศตัวเองด้วยว่าคุณอยู่ประเทศไหน ใครที่ไม่ได้ใช้ธงไทยกับธงลาวรบกวนปักหมุดให้เราหน่อย รบกวนใส่ top ประเทศเราเห็นในโปรไฟล์หน่อยว่าคุณคือประเทศไทยจริง
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
ๆ คุณคือประเทศลาวจริงๆนะฮะธงต่างประเทศเล่นได้หมด แต่ขอแค่ยืนยันเราให้เห็นหน่อย เออเดี๋ยวปักหมุด top hero ให้เห็นหน่อยว่าคุณ top hero ที่ไหนเดี๋ยวแค่นั้นและเข้ามาได้เลย ใครที่อยากเล่นเข้ามาในไม่ลงได้เลยครับและนี่คือเกมแรกประเทศไทยกับสปปลาวสปปลาวอยู่ในฝั่งสีน้ำเงินครับส่วนด้านของประเทศไทยอยู่ในฝั่งสีแดงครับ
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
line up ของสปปลาวมีดังนี้เลยครับฝั่งของสปปลาวครับโคตรีครับจากเรื่องของโอเคครับมีดอสโบน้อยครับคนที่สามเป็นแอฟโรดีจาก เอส พี วาย เนี่ยแล้วก็มีด้านของอิริสยี่สิบห้าจาก A เนี่ยแล้วก็มีแวนนอมครับจากรีโวครับนี่คือผู้เล่นของสปปลาวครับต้องบอกก่อนเลยนะว่า rank ตำนานถึงมหาเทพนะคะคะกันไปนะเก่งก็อาจจะมีปนกับไม่เก่งบ้างแต่ยังไงเล่นเพื่อสนุกเนี่ยแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่กันนะครับส่วนฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยมีหน้าของดอสแอคครอยเนี่ยแล้วมีแรมจากเครซี่นายครับ
Keskin nişancı hazır.
ซัพพอร์ตแอนสโลม ครับ
Ölüm meleğini
Bana hedefi göster.
แล้วก็มีคิริโตะครับคนสุดท้ายเป็นเอเวอร์ซิงจากดีเอลชันไทยแลนด์ครับโอ้โห
kandırmak yaşamın ta kendisi.
ตอนนี้ฝั่งของสปปลาวครับสปปลาวเปิดมาเป็นฟาลามิกส์ก่อนเลยแล้วแบนสองตัวทิ้งไปอย่างมิชิตากับจอยครับ ไม่ให้ตัวที่เพิ่งจะ revamp มาใหม่ได้หลุดเลยครับมิชิตาค่อนข้างที่จะโกงมากครับ ส่วนฝั่งของประเทศไทยเนี่ยก็แบนอ่างด้านของ โอ้ฮีโร่ตัวใหม่เลยนะ ต้องบอกว่าอาร์ลอตนี่คือตึงมากนะแบนอาร์ลอตกับ
On yıl
น้าเวซ่าไปครับ
esaretin ardından
ประเทศไทยหยิบมาเป็นสองตัวครับเทริสรายกับด้านเรสรีครับ
nihayet.
วันนี้ต้องดูว่าจะ
Saber Team'i, hepiniz suçlusunuz.
ได้ จะได้เห็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน วันนี้เด็กไทยกับเด็กลาวจะบวกกันมันกันไหนฝั่งของสมรอยครับเลือกมาเป็นกูซิออนครับเปิดมา jungle อย่างกูซิออนครับตัว movement เยอะๆอย่างกูซิออนเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นตัวปัญหาแนวหลังจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นนักยิงหรือเป็นตัว
Hadi Dexter, sahne bizim.
mage ถ้าเกิดยืนไม่ดีเนี่ยโดนกูซิออนล้วงได้นี่คือปัญหาแน่ๆครับถ้าปล่อยให้กูซิออนได้ฟาร์มและได้ late ครับ แล้วก็เปิดมาเป็นมัสแมนครับด้านของนักยิงอย่างครอสครับฟรานโกซอบลา ตอนนี้ใครเชียร์ลาวใครเชียร์ไทยหรือใครเชียร์ทีมตัวเองนะเห็นเพื่อนๆเราลงในสนามเนี่ยสามารถเชียร์เพื่อนๆได้และโปรโมท clan กันเข้ามาได้นะครับทีมไหนตี้ไหนที่อยู่ใน
Tanelerinin sesini duyuyor musun?
Mobile Legends ทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยทีมไหนตี้ไหนที่อยู่ใน Mobile Legends ทั้งไทยทั้งลาวเราต้องบอกก่อนเลยว่าสามารถโปรโมททีมตัวเองได้ทีมไหนหาเพื่อนเนี่ยทีมไหนหาลูกทีมทีมไหนจะทำทีมสามารถ คอมเมนต์และแชทเข้ามาได้ในไลฟ์สดตรงนี้นะจะได้ขับเคลื่อน Mobile Legends ไปด้วยกันและจะได้เห็นทีมใหม่ๆในทัวร์นาเมนต์อีกเยอะๆนะครับใครที่หาลูกทีมใครที่หาเพื่อนเข้าทีมใครที่หาเพื่อนเล่นเกมสามารถพูดคุยพิมพ์เข้ามาได้เนี่ยนี่คือสังคมของพวกคุณครับและนี่คือช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการหาเพื่อนเล่นเกมครับ ฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยเลือกมาเป็น mage อย่างออร่าครับเกมนี้ออร่าชัดเจนเลยครับเอามาจับทางด้านของ กูซิออน
Yarım kalan işleri bitireceğim.
โอ้ประเทศไทยเลือกมาเป็นไมโดทอยครับโรมมิ่งตรงนี้สี่ตัวของประเทศไทยครับแล้วแบนตัวท้ายเป็นกรูครับส่วนสองเราแบนเป็นแอสตราดครับ สองเราเปิดมาอีกสองตัว แล้วมีเป็นหน้าของมาทริสอู้และหยิบมาทริสมาเกมนี้อาจจะได้เห็นมาทริส offlane ครับ ตัวที่สี่ของสองเราต้องการโลมิงแล้วครับเพราะว่าฟารามิกเองเนี่ยจะไป roam ไม่ได้เพราะไป roam เนี่ยขาด mage ทันทีครับ อาจจะหยิบกรอกมาเป็นโรมิงครับในตัวซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับแล้วหยิบมาเป็นกรอกจริงๆด้วยครับสองเราครับ สถานการณ์ตอนนี้ประเทศไทยเองต้องรีบหยิบฮีโร่ jungle ที่คิดว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดก่อนเลยครับในเกมแรกเพราะเกมแรกสำคัญจริงๆครับ แม่ตอนนี้มีการ draft นะของคารีน่ามาด้วยครับ คารีน่า จะสามารถเนี่ยเอามาฟาร์มแล้วเอามาสู้กับกุซิออนได้หรือเปล่าครับแต่ว่าถ้าจะบอกว่าในการ ดูเป็นช็อตต่อช็อตเนี่ยอย่างอ่าคารีน่ากุซิออนเนี่ยต้องบอกว่า คาริน่าเนี่ยแพ้กุซิออนนะเพราะว่าคาริน่าเองมี skill หนึ่งเนี่ยใช้กับกูซิออนแทบไม่ได้เลยครับเพราะว่าเนื่องกูซิออนเนี่ยเป็น damage เวทหมดเลยครับ โอ้แต่ดูว่าเกมนี้ไคน่าอาจจะมีประโยชน์กับด้านของครอสครับเพราะว่ากันคอสได้หมดเลยและนี่คือ Match Kon Doo ไม่มีทีมเล่นได้ในเกมแรกพร้อมแล้ว let's go
ติดตามหนังใหม่ได้ที่ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที ดอท เน็ต
เอาละครับตัดเข้าสู่การแข่งขัน Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ในการเจอกันของสองลาวและประเทศไทยมาแล้ว เอาละครับตอนนี้ในการเจอกันตรงนี้ขอขอบคุณคนดู สองร้อยแปดสิบคนดูใครที่ยังไม่แชร์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วมาดู line up ในเกมแรกกันหน่อยของสองเรานะประเทศไทยสองเรามีเราครีต่อจากโอเคครับฟรอมิกซ์ครับแล้วมีกูซีออนครับ jungle ตรงนี้แล้วอลิสยี่สิบห้าจาก เอ เอฟ ดี จาก เอส พี วาย แล้วก็มีด้านของนอสโปน้อยครับเล่นเป็นกร็อกส์ครับในเลนกลางครับวินนอมแล้วรีมาจากด้านของรีโวเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของมาทริสครับโอ้ฝั่งของประเทศไทยมีโดนส์แอคครายครับเล่นเป็นด้านของเทริสรายครับเอเวอร์รัสซิงเล่นเป็นด้านของเรสรีเนี่ยแล้วตรงนี้อ้าวแล้วเหมือนจะมีปัญหาแล้วเรียบร้อยเลย first blood จากคริโตก็ไปท่อไปเก็บผู้เล่นของสองเราออกไปได้ครับโอ้โหเปิด first blood มาโดนก่อนเลยครับเราสองเราครับ ประเทศไทยครับตรงกลางเป็นออโรราครับแล้วก็มีมันทอคริโตครับส่วน jungle ตรงนี้ดรามครับเล่นเป็นคาริน่าจากเครซี่ไนเนี่ยตอนนี้มีเห็นมีหลาย ๆ ทีมนะเริ่มประกาศรับลูกทีมกันแล้วครับโอ้จาก บี ซิก หนึ่งสองครับตอนนี้รับสมัครคนเข้าทีมนะใครที่ทีมไหนอยากมีลูกทีมเพิ่มสามารถโปรโมททีมตัวเองได้ในแชทตรงนี้ อยากหาทีมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ โอ้ด้านบนเหมือนจะเสียให้ด้านเทรสรายครับโอ้และด้านล่างไปล้อมใส่เลสลี่สี่ตัว flicker โยกได้ไปแล้วเจอกล็อกกันไปเยอะไปเล่นกับผู้เล่นของประเทศไทยแล้วเป็นอะไรโฟรีกับเอโรซิโอไปและยังไม่จบครับคริโตกลับมาไม่ทันและ damage ของสองเรามหาศาลจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้หนีไม่ทันเนี่ยครับด้านล่างครับเป็นโนโท อู้เจอการ burst damage ของสองเราและสองเราไล่ป่าของประเทศไทยแล้ว support and roam จะต้องถอยออกไปแต่จะเข้าใจแท็กใส่นอกคริโตครับ โอ้เดินเกมเข้มข้นเลยครับเปิดมาหนึ่งนาทีครับแลกกันช็อตต่อช็อตจริงๆอู้แล้วออโรราเจ็บหนักครับ ด้านบนนี่เทริสรา เอาไป เล่น creep เลยครับแต่ดูว่าจากต้นเกมตรงนี้ทริสรา damage ค่อนข้างที่หนักหน่วงครับ คือเป็นตัว EXP lane ที่กดเลนได้ดีอีกตัวอีกตัวหนึ่งครับคือทักษะพิเศษคือ damage เขาจะแรงมากครับแต่ว่าจะตีช้าไปหน่อยครับแล้วอันเดอร์สกิลใส่ออกซิเจนเต็มๆครับด้านคริโตครับแล้วโดนฟรามิกลากเข้าไปด้านในเมนมาทอบอมอยู่โอ้แล้วโดนมาทีเข้าไปครับแล้วเป็นดอนสปอร์ดอยครับกรอกเก็บผู้เล่นของประเทศไทยไปได้แล้วมาทีสเก็บคาดีน่าไปดีนะมาทีนัมคิวเก็บเราได้สรอไปแล้วเป็น triple kill จากด้านของมาทีสเวนนัมจากรีโว เอาซอปปลาว โอ้โหความน่ากลัวของมาทริสคืออันเบสกิลยับจะไหลได้อย่างต่อเนื่องปล่อยให้มาทิสหลุดไม่ได้เลยครับโอ้และด้านล่างไปโดนเอ็ดวอร์ดี้ยิงหล่นไปเลยครับด้านกองเอเวอร์ซิง สองนาทีสองลาวเอาจัดเลยครับด้านบน เดริสราโดมาเคลียร์เลนครับ ตรงกลางดอสปอร์น้อยไปป่วนคารีน่าครับแรมจากเคซีนายจะต้องเคลียร์บูบอลไปก่อนครับคือลิโตงานหนักเลยครับโลมิงของประเทศไทย สปลาวเองมีกรอสครับคอยเดินและเคลียร์ wave ตรงกลางครับซ้ายตัดมากูซิออนจะเอาออโรราเลยหรือเปล่าครับตรงนั้นเหมือนจะต้องระวังให้ดีครับ โอ้นี่ครับ damage เว้ยเดี๋ยวของ สปลาวค่อนข้างที่จะแรงครับช่วงต้นเกมครับ โอ้ในหลายๆจังหวะครับเกมนี้ แม่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ และ late game ด้านล่างเนี่ยฝั่งของประเทศไทยเองก็ต้องรอแล้วก็ต้องมาช่วยเลสลี่ด้วยครับไม่งั้น late game จะลำบากครับโอ้แล้ว Wind Charge เข้าไปไม่โดนครับเปทอพยายามที่จะหิวใส่ด้านของเรซิ่งแต่ด้านบนเสียบาทีไปแล้วไม่โดนทอเจอกับผู้เล่นของสองเราเติมมาสี่ตัวด้านหลังออโรล่าเดี๋ยวดูว่าอันติเมสคิวออร่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับแล้วเปิดใส่เข้าไปด้านของกรอกเจ็บหนักไอ้คือตอกในจังหวะสไนเปอร์จากเรสลี่แล้วเป็นออร่าเก็บด้านของกรอกออกไปได้สามคนด้านล่างของไทยจะโถมคืนหรือเปล่ากูซิออนเทรดคีปคืนมาแต่ไม่ทันเลยครับแล้วเป็นไฟของไทยครับ โอ้อาโรล่าถือว่ามาเติมได้ทันเวลาครับครอสเซฟโรดี้ทิ้งแล้วก็สวปล่างจริงกลับไปครับแต่ตรงนี้คนที่เจ็บหนักเป็นไมโนทอร์ด้านของครอสเก็บไมโนทอร์ไปได้แล้วคาริน่าเก็บคลิต่อจากโอเคด้านหลังมีกูซิออนจะซ้อมลาแล้วเป็นใครได้เก็บหน้าครอสไปได้น้ำคิวจากคาริน่าเก็บแอดฟาดี้สไนเปอร์จากเลสลี่ลากหัวคมคมและเรียบร้อยครับได้โรซิงเก็บด้านของกูซิออนออกไปประเทศไทยเอาคืนอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้โหสี่นาทีที่เดือดเดือดเลยครับใครชอบกดไลค์ครับกับการเจอกันตรงนี้ของสองเรานะประเทศไทยวันนี้เจ้าบ้านอย่างสองเราเปิดเวียงจันทร์สเตเดียมเว้ยเฮ้ย โอ้สี่นาทีเจ็ดต่อเจ็ดเดี๋ยวสิบสี่คิวไว้แล้วครับ คิริต่อยกันมาแล้วทอ ดึงเต่าออกมาก่อนเลยครับโอ้นอสแอคคลายครับพยายามที่จะเข้ามาซ้อนเดี๋ยวออร่าเองก็ไม่ทิ้งเต่าไปไหนครับ object ใหญ่เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับช่วงขั้นดีตรงนี้ครับ ซ้ายครับบราเทสจะเข้าไปลำครับโอ้โหแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของประเทศไทยเยอะมากๆครับจะอาจจะเข้าไปเล่นไม่ได้อ้าวแล้วเลสลี่ไปโดนอะไรครับโอ้แล้วเสียนะเลสลี่ให้กับสองเราคลีน่าได้เต่ามาแล้วรีบทุบทันทีก็ไปทอจะรับ damage แต่ตรงนี้เลือดโลเหลือเกินแล้วเป็นบาทิสเก็บดอนของไปทอไปเทสราเก็บมาที่ออกไปได้ครับโน่แล้วเสียให้กับด้านของฟารามิกับคารีน่าครับด้านล่างโดนจ่อยาวๆเลยครับตรงนี้ครอสใช้เวลาอันที่มีค่าเคลียร์ wave ฟาร์มเก็บเงินครับ ต้องรีบเคลียร์ tower ของประเทศไทยแล้วเลสรีกด wind walk เข้าไปไม่ทันเลยครับ ยังดีตัวเองออกมาได้ ตรงกลางมีออโรราครับพยายามที่จะใช้ skill เคลียร์ wave ครับแล้วก็ไม่ยอมให้ tower เลนกลางได้แตกครับ ปัญหาคือเลนบนของสองเราครับแต่ว่าสองเราก็ยังทำได้ดีครับอ้าวแล้วไปเจอเมลทอยครับ roam ลึกเกินไป Wind Charge เข้าไปสวยๆครับแต่ damage จังหวะสองไม่บ้า ไมโนทอไล่กรอสครับศึกกล้ามเนื้อตรงนี้ครับก้านทางด้านครีต่อครับ กูซิออนครับไปได้ไมโนทอครับเข้าไปเบิร์ดอ้าวแล้วคนที่สวยตรงนั้นเป็นกูซิออนเองเลยครับตรงนั้นผู้เล่นของประเทศไทยเยอะมากๆเสียกูซิออนไปครับกล้าเล่นเกินไปแล้วคอร์ดเข้าไปลำใส่เล่นของประเทศไทยสองเรากับประเทศไทยตรงนี้ไฟใหญ่ๆแล้วเป็นด้านของครอสเก็บไมโนไปได้ฟารามิกพยายามที่จะยื้อชีวิตและยื้อ team fight กับเพื่อนเลสลี่ยังสไลด์ออกไปสามารถเอาตัวรอดได้ดีครับ โอ้โลล่าเองก็ต้องเคลียร์ wave ตรงกลางด้วยเพราะไม่ยอมไม่เสียเลนกลางก่อนเลยครับ โอ้ใครที่เข้ามาขอคนละหนึ่งหัวใจครับตอนนี้หกนาทีสิบเอ็ดต่อเก้าสปป.ลาวเองก็เอาเรื่องเหมือนกันลำสวนใส่ไปกดสเปลสะท้อนแล้วเดี๋ยวดูว่าใครจะได้แล้วเป็นเทริสรายครับเก็บมาทิสออกไปได้ด้านล่างเหมือนจะเสียงหายหลายแสนเหมือนกันประเทศไทย โอ้เกมโถมของสปป.ลาวในเลนล่างค่อนข้างที่จะอันตรายครับออร่าเข้าไปปิดแต่เจอด้านกรอนครับพยายามที่จะไล่ผู้เล่นของประเทศไทยออกไป แหมมีฟาลามิกครับทำเลนก่อนเลยครับแล้วเกาะซ้อนมาอะไรครับ อยู่ไม่ได้จริงๆครับโอ้สูสีครับเกมดีครับ แต่ถ้าดูจากการเคลียร์ tower เนี่ยฝั่งของสองลาวอาจจะได้เปรียบประเทศไทยครับโอ้และเทริสราคนเดียวครับคารีนาเข้าไปเติมจะเอากูซอนได้ได้แล้วต้องวิ่งเลยครับกูซีออนจุกป่าเข้าไปคารีนากด skill หนึ่งไล่ยาวๆพยายามที่จะ slow จะเอากูซีออนได้ได้มีโคโตริจากโอเคมาซ้อนดอสโบน้อยเบิร์ดใส่เทริสรายครับแต่ด้านหลังมีไคน่าวาร์ปอยู่แล้ววินชาร์จใส่แรงมากๆแล้วเป็นกูซีออนเก็บเทริสราออกไปครับ โอ้พยายามที่จะกั้นครับไม่ให้ประเทศไทยเข้าไปวุ่นที่เลนเต่าครับเอราซิงครับออกมายิงเสริมช่วยคลิโตอยู่ตรงกลางสองลาวดุจริงๆวันนี้มาเทียสเก็บเราเต่าไปครับแล้วง้างเลยครับเข้าไปทุบใส่ตรงนี้บิ๊กสกายยัดเข้าไปแล้วไอไมโนทอนเบสเกลลำสวนใส่เหมือนกันครับฝั่งของสองลาวมาทิสเรารีบลอยครับเก็บทันทีโคโตลีเก็บไมโนทอไปแล้วเป็นเอราสวิงเก็บมาทิสครับเสียกันไปคนละหนึ่งตรงกลางต้องรีบจัดการก่อนเลยครับโอ้แล้วฟิกเกอร์ก็ไปดึงหน้าทิสรายครับการบล็อกเลยตรงนี้บอลที่บล็อกจากบาริเออร์ของกรอกได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เลสลี่สไนเปอร์อีกนัดเดียวไม่ล่วงครับโอ้แล้วก๊อกรอดอย่างปาฏิหาริย์หลวงปู่จืดช่วยชีวิตแต่ไม่ช่วยกูซีออนเป็นออโรราเก็บกูซีออนออกไปแล้วเป็นทางด้านของไอเวลซิงเก็บดอกสบอลน้อยออกไปโคโตลีไม่รอดคาริน่าแหลมเคียงด้านกองโอ้ฟาลามิกหายไปเลยครับ โอ้โหตึงๆเลยครับตอนนี้ครับสิบสามต่อสิบสี่ครับในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะร้อนระอุเลยครับ โอ้เด็กไทยกับเด็กลาวในการดันแรงนี่คือเดือดทั้งคู่เลยครับ มาทีสครับจะเอา ตัวเองไปเล่นที่เลนล่างครับโอ้แล้วเหมือนเลสลี่จะไม่รู้ครับตรงกลาง ไมโนทอเลือกที่จะไปเปิดผู้ไม่ครับโคดริตรงนี้อยู่คนเดียว ต้องเอาให้ได้ครับแหมมีกูซิออนรอ standby ครับหลังบีเอฟโฟร์ดี้ครับพร้อมลำครับดอสด้านของ โดนแอ็กซ์คลายอยู่ไกลแล้วเกิดแล้วนี่ครับ combo ของซูเปอร์โรเมอร์โอ้แล้วเรียบร้อยเลยครับโรล่าเก็บบุเล่นของสองเราไปแล้วเป็นกูซิออนเก็บดาวโรล่าไม่ยอมเลยครับเป็นแมสคิวของไมโนทอแล้วไล่ยาวๆสองเราเลือกที่จะเข้าไปเอาคาริน่าแต่คาริน่าเข้าใต้แท็กเก็บหน้าของกูซิออนออกไปตรงกลางมามีเทนิสราลำสวนใส่เรจิงเก็บบราทีไปได้บราได้ได้กับสองเราแล้วคิวจากคาริน่าเก็บเราเข้าไปโอ้เย่ ประเทศไทยกำลังจะสวนด้านของสปปลาว โอ้โหตอนนี้ด้านหลังเหลือแค่สองคนเนี่ยมีครอสกับด้านของเทริสอาด้านของฟรามิกครับเทริสาเติมในป่าเคลียร์เลสบัฟของสปปลาวออกไปก่อนครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับไปพลาดไฟตรงกลางแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับสปปลาว ความหวังอยู่ที่ครอสเลยครับในการลำกับด้านของฟรามิกครับโอ้แล้วจะเข้า tower ในเลนกลางด้วยด้านประเทศไทยมีเรสรีเคลียร์ tower ในเลนกลางมาเจอกระชากอย่างด้านของเทริสลาจะทุบสวนเลยหรือเปล่านัดเรียบร้อยเสียให้กับออร่าออโรล่าเก็บกูซอนออกไปครับซ้ายมีเรสรีครับยิงกดใส่ด้านของฟรามิกซ์แต่คาริน่าเหมือนจะเข้าไปเอาแต่ลึกเกินไป อยู่ในช่วงของการดึงจังหวะของสองเราเลยครับโอ้แล้วประเทศไทยจะโถมวงการแต่ออโรร่าเหมือนจะต้องว้าถอยครับด้านบนมาทีสเคลียร์เลนทำให้เลนบนสูงไปก่อนครับ โอ้ไม่แน่อาจจะมาปิดประเทศไทยหรือเปล่าครับสปปลาวแล้วมาทีสมาแล้วด้วยครับอุ้ยอันตรายครับไม่โดน skill หนึ่งครับด้านของเทริสราเทริสรากับมาทีสเล่นกันอยู่ครับมีทีมงานของสปปลาวอยู่ด้านหลังมาด้านบนก็บวกเหมือนกันแล้วดูเทริสราไล่ตีใส่แวนนอมจากโรด้านของรีเวอร์ โอ้แลมจะเข้าไปเอาอย่างลำบากครับประเทศไทยโดนเลสลี่ยิงสวนทันทีแล้วเป็นมาทิสที่โดนเลสลี่เก็บไปกิริโตะใช้ร่างกายบล็อก damage ช่วยเพื่อนแต่ไม่ไหวครับเป็นกุศลเก็บหน้าไม่ทอกไปได้ออโรราเก็บหน้าของฟารามิกและตรงนี้เหลือกันได้ของดอสเอ็กกับเทริสราสองหนึ่งยังไงเลสลี่รอจังหวะแต่ช่วยเพื่อนไม่ทันเสียไปสองให้กับกูซิออนของสปปลาว โอ้โห legendary เลยครับช็อตนี้ครับสปปลาว อู้แล้วเหมือนสองเราจะเอาด้วยครับ ไม่ยอมเลยครับทางด้านของสองเราครับ เอฟรอดี้จาก เอ็น พี วาย โอ้หลายๆจังหวะกูซอนก็พยายามหา จังหวะล้วงหลังก็บางทีก็ทำได้บางทีทำไม่ได้แต่ว่าในกรณีถ้ากูซีออนเนี่ยสามารถล้วงตัวบางอย่างเรสลี่หรือทางด้านของออโรราได้เนี่ยมีผลจริงๆครับแต่ประเด็นคือตรงนี้เนี่ยเหมือนประเทศไทยจะรู้อยู่แล้วครับว่าระวังกูซีออนล้วงให้ดีโดยเฉพาะเลสลี่นี่โดนเปิดก่อนไม่ได้ครับเพราะ damage จะหายไปแน่นอนและตรงกลางมีประเด็นกันอยู่แล้วเป็นด้านกูซีออนเก็บคาริน่าไปได้ โอ้โหแล้วกูซีออนได้คาริน่าครับไม่กลัวใครเลยครับสองเราบอกไม่กลัวครับประเทศไทยสไตรเปอร์เปิดมาไล่ผู้เล่นของสองเราไปจะเอาหลอดให้ได้บาทิสแวนนอมจากรีโวครับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไม่ยอมให้ประเทศไทยได้เล่นหลอดละครับ สามคนครับเข้าไปเช็คพุ่งมาครับคลีโตโดนดับด้านหลังเอวาสิงสวยจริงครับลักเสียงด้านของเลสซี่ไปได้ออร่าเข้าใจทางเกมได้กูจอไปอันนี้เป็น skill จากมาราทอสตันใส่ด้านของฟารามิกครับตรงนี้ต้องวัดกันด้วยหัวจิตหัวใจฟารามิกพยายามที่จะดึงผู้เล่นของเล่นว่าเทสราทุบสวนจะเอานั่งคิริโตให้ได้แต่ไม่น่าจะทันครับโอ้และโดนแอคควายครับโดนเผาอยู่แต่ด้านในเบียร์ฟอรี่ครอสของสองเราล่ำเข้าไปแล้วเป็นด้านของครอสเก็บเอาล่าไปได้เสียไปถึงสองครอสเก็บด้านของเชริสราโอ้แล้วเทเรซาก็ได้มาทีด้วยครับตอนนี้บอกเลยว่าเจ็บแลกเจ็บครับไม่มีใครยอมที่จะเสียหลอดตัวนี้ครับ ความได้เปรียบของสองเรา ใน fight ที่ผ่านมาทำให้เหมือนสองเราจะต้องรีบเปิดหลอดคาริน่ารีบมาเคลียร์ก่อน ไม่ยอมเสียหลอดได้กับสองเราไมโททอเดินเติมเข้ามาแล้วฟาลามิกอยู่ด้านในดึงผู้เล่นของประเทศไทยอาร์ดิเบสเกลเสียอาร์ดิเบสเกลไปแล้วครับสองเราสไนเปอร์จากเรสรีสองด้านของดอสโบน้อยล็อกหัวยาวๆแต่ทำอะไรด้านของกล็อกไม่ได้ โอ้โหเกมมันเดือดเดี๋ยวตอนนี้เกมมันเดือดจริงๆครับ ด้านบนครอสครับแอฟริสเอชัว พยายามที่เคลียร์ object ก่อนครับคาริน่าไปทางไหนก็เจ็บไปหมดเลยครับคาริน่าก็เพราะว่ากัน damage กายภาพได้แต่กันทางด้านของ damage เวทไม่ได้ครับเรื่องของคาริน่าครับ คิริโตะไปฝืนเล่นครับโอ้แล้วเหมือนจะพลาดครับกุซอนเก็บด้านไปชอกไปครับแล้วมีออร่าครับเรสเกลใส่ด้านกล็อกครับเสียกล็อกให้กับออโรราแลกกันไปคนละ kill ครับสองเรากับประเทศไทยครับ โอ้โหนี่ครับปัญหาคือ late game คารีน่าจะงานเข้าเอาครับเพราะว่าคารีน่าเองกัน damage เวทแทบไม่ได้ครับต้องออกอาธีน่า shield เท่านั้นครับ โอ้ไม่งั้นอยู่ยากครับ ในภูมิมีกูซิออนครับอาจจะต้องหาก่อนครับด้านบนมาเทส จะเอา ขีบก่อนครับฝั่งของสอบเราครับพยายามที่จะเคลียร์เลนก่อนครับ ไรครับปิดขวามาครับหลังมีโคโตริแต่โลจัดจัดอาจจะต้องโดนครับมาทีอ้าวแล้วเข้าไปไม่ทันแต่มีเอสคิวจะเราโรบิครับเลือกที่จะเข้าไปเล่นเทริสรากับฟรามิกแต่โคโตริน่าจะไม่ไหวกุซอนเก็บหน้าออร่าไปได้เทริสราเก็บเล่นกับสอบเราไปเรสรีเก็บหน้าของฟรามิกครับโอ้แล้วเลสลี่เองมายิงจังหวะสองได้สวยครับ ไม่โดนทอรีบเข้ามาเติมโอ้โหวินชาร์จสวยจริงๆครับฝั่งของสองเราดอสปอน้อยแต่ damage ไม่พอครับกุซอนอาจจะต้องล็อกตัวบางก่อนหนึ่งตัวครับกรอกต้องบิ๊กสกายออกไปได้ไม่ได้ประเทศไทยสวนกรอกทันทีเรดฟรีเก็บก็ออกไปได้มีเทริสราที่ทุบแรงๆอยู่ฟรามิกจะเข้าไปเติมด้านหลังมีโดสแอคคลายโดนไปเต็มๆตรงนี้เรียบร้อยครับครอสเก็บเทริสราออกไปด้านหลังมาตรงนี้ไปทอเก็บครอสไปได้กูซีออนเก็บงานเคลียร์เลดลี่แล้วคารีน่าเข้ามาเติม damage ไปทอนเบสกิลเก็บไปสองเคลียร์คนเรียกไปแล้วเหลือแค่กูซีออนโอ้เย่ประเทศไทยกูซีออนเข้าเตยแท็กเก็บคารีน่าออกไปได้ยังดีที่ยังได้คารีน่ากลับมาครับเราของซอบอลาว ตอนนี้ต้องไล่เลยครับเหลือไปทอคนเดียวออโรล่ามาไม่ทันเป็น triple kill จากกูซีออนของสปปลาว โอ้โหกูซีออนของสปปลาวสุดยอดเลยครับ โอ้โหผิวจัดเดี๋ยวกูซีออนของสปปลาวเลยครับ เป็นปัญหาอะไรครับประเทศไทยครับต้องระวังกูซิออนให้ดีๆครับตอนนี้สปปลาวเคลียร์หลอดก่อนเลยครับส่งก๊อกไปโลบิ้งด้านขวาครับ กัน barrier ครับไม่ให้ประเทศไทยเข้ามาครับแล้วเคลียร์หลอดก่อนครับฝั่งของสปปลาวด้านบนมีดอสแอคคลายครับพร้อมกับได้รัสซิงจาเรีย จะเอา damage เข้าไปลาดไม่ทันครับปูแล้วเสียหลอดได้กับสองเราสไนเปอร์ล็อกดาวเวนอมจากรีโวครับไกลๆเข้าไปต้องถอยออกไปก่อนครับเพราะว่ามาทิสโลอยู่ครับ โอ้ในการเข้าไปตรงนี้เนี่ยของมโนทอร์ในจังหวะอันเดอร์คิวถือว่าทำได้สวยครับแต่เพียงแค่ damage ไม่พอครับ โอ้และในขณะเดียวกันกูซีออนเองก็แรงมากๆครับ โอ้นี่คือความมันและความเลียวเลยครับนี่คือแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ครับเป็นอาจจะเป็นกิจกรรมเล็กน้อยให้กับสำหรับคนดูที่อยากจะเข้ามาโชว์ฝีมือกันตรงนี้ครับ ใครที่กดแวดวงทันครับฝั่งไทยกับฝั่งลาวผมภาคให้เดือดเดือดแน่นอนและสไนเปอร์ล็อกมาเสียฟารามิกงานจะเข้าเอาทอปลาวด้านซ้ายมีวินชาร์จจากกรอกครับเข้ามายัดใส่ตรงนี้แล้วครอสเคลเวอร์ไปครอสจะเนียนด้านบนครับแต่ว่าตรงกลางยังมีประเด็นกันอยู่ต้องถอยดีครับด้านคริโตครับ โอ้แรมจากเคสีนายโดนกดเข้าไปเอฟโฟรีเคลียร์ครีน่าออกไปครับไม่สามารถที่จะกัน damage ของครอสได้ครับ ก็ไม่ดีเหมือนกันเนี่ยประเทศไทยครับเสีย jungle ไปครับเกมบุกของสองลาวพร้อมหลอดตรงนี้จะปิดเกมประเทศไทยเลยหรือเปล่าก็เวนนอมโซนให้ครับกุชอนไฮริยินเดเวนที่ฟลายครับจากเอครับตรงกลางมีคริโตครับพยายามที่จะเคลียร์ creep ในเลนกลางออกไปก่อนครับด้านบนมีเรดรี โอ้และเสีย tower ในเลนล่างครับด้านบนแตกเลยครับตรงกลางแตกตามเสียทุกเลนครับประเทศไทยแล้วไมโนทอเข้าไปโยมใส่ครับเจอก๊อกวินชาโทไปและเรียบร้อยครับครอสเก็บมาได้ไม่โทไปได้สปปลาวกลับได้ไดประเทศไทยจะสวนได้ไหมมาทิสเข้าไปลำเอเวอร์ซิงเก็บวินนอมออกไปได้แล้วครอสลำใส่นาทิสรายครับเลสลี่เก็บกูซิออนด้วยคิวจากเลสลี่เลสลี่มาแล้วเลสลี่สองทียิงเกาะขาวหักไม่หักลบก่ออะไรครับตอนนี้แรงจัดๆกับฝั่งของประเทศไทยโอ้แล้วฟิกเกอร์โยกครับเก็บนะของปรามิกออกไปครับประเทศไทยเดือดจริงๆแล้วเดฟได้ด้วยครับ โอ้โหเดฟได้ครับ เดฟได้เหลือเชื่อเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ประเทศไทยเองต้องรีบที่จะสวนสปลาวบ้างในป่ามีบุเรนของสปลาวอย่างดาวดอสโปนอยครับเข้าไปจุกในพุ่มอยู่ครับโอ้อาจจะต้องรอเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งครั้งครับ คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าสปลาวเสียกูซิออนไปอาจจะลำบากในช่วง team fight ครับเพราะไม่มีตัวล้วงตัวบางๆครับ พยายามอย่าให้กูซิออนได้โดนครับแต่ก็ต้องระวังออโรราเหมือนกันครับออโรรานี่ชุดเดียวหายเหมือนกันครับ damage เวทของออโรราครับ แม่เข้าไปสู่สิบแปดนาทีครับว่ากันต่อครับเด็กไทยก็ไม่ยอมเด็กลาวเนี่ยเนี่ยพูดเด็กลาวเองก็ไม่ยอมเด็กไทยเหมือนกันด้านซ้ายกูจะจะเข้าไปล้วงด้านหลังครับดอสแอคคลายครับมีหน้าสปอร์ตลงตรงนั้นครับริโตออกซ้ายไปครับโซนอยู่สามคนของสองเรากล็อกเข้าไปวินชาร์จใส่ออร่าก่อนเลยตัวปัญหาของกูซิออนและเรียบร้อยครับเป็นไปตามคาดครับแล้วหน้าของกูซิออนเก็บออร่าไปได้แล้วมีไม้ทอจะไปขยมครอสลำฟรีอีสปอร์ตอะไรฟรีต้องสลับออกไปครับแล้วมีดาเมจของไปดอฟาลามิกส์เก็บมาได้ก่อนทิสราไปได้เลสลี่ยิงจอกเกาะด้านหลังแต่ทำอะไรไม่ได้มาถึงด้านมาทริสรำสวนใส่คริโตฟริกเกอร์โยกขวาออกทันทีครับประเทศไทยจะเสียเลสลี่ไม่ได้ยังดีที่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ โอ้โหเป็น fight ของสองเราจริงๆครับแล้ว creep กลางดันเข้าไปแล้วครับจะจบเลยหรือเปล่าครับฝั่งของสองเราประเทศไทยต้อง warp กลับไปครับไปทอทำหน้าที่โลมมิ่งอย่างตึงเครียดครับไล่กับกรอนครับ โอ้ตอนนี้สองเราเปิดหลอดเลยครับแล้วไมโนทออยู่ตรงนั้นคนเดียวครับไมโนทอจะเข้าไปขยมครับและเกตยังไม่เต็มอาจจะมีปัญหาเลสลี่พยายามที่จะเคลียร์ใส่ผู้เล่นของสองเราครับโอ้แล้วคอสยิงกดใส่ด้านของไมโนทอเป็นกุชอนเก็บดาวไม่ทอไปได้ไฟนี้ลำสวยครับแล้วเป็นดาวครอสเก็บไปดาวไปแล้วเสียให้กับมาทีของสองเรามาทีสองเราได้หลอดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โอ้ด้านบนเยอะเบลราซิงครับไม่สามารถที่ยืนยิงได้เลยครับเพราะว่าตัวอย่างไมโนทอเสียไปทำให้เลสลี่ยิงยากครับ ประเทศไทยตอนนี้ต้องใจเย็นๆเลยครับโอ้แล้วรับหลอดตัวนี้ค่อนข้างที่จะยากมากๆครับ สปป.ลาวจะปิดเกมในเกมแรกกับหลอดตัวนี้ครับเดี๋ยวดูว่าสปป.ลาวจะจบประเทศไทยได้ไหมกดคอนซิลเข้าไปด้านขวาครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีบิ๊กกายยัดใส่ใครครับโอ้ยโดนแอคคลายต้องพยายามที่จะกันบ้านได้แล้วหลอดตีบ้านแล้วเป็นสกิลจากลอล่าประเทศไทยกับสปป.ลาวไฟกันอยู่หน้าบ้านประเทศไทยครับแล้ววิ่งชาร์จเข้าไปซัดใส่แลนลี่แต่ tower กำลังจะแตกจบไม่จบจบไม่จบแล้วเรียบร้อยชัยชนะเป็นของสปป.ลาว โอ้โหมันจัด โอ้โหยังเดือดเลยครับในเกมนี้ครับ โอ้แล้วเป็นสองลาวที่นำไปก่อนในเกมแรกครับ โอ้ เอ็ม วี พี เป็นของกูซีออนที่แท้ทรูเลยครับตัวล้วงตัวเดินเกมครับฝั่งของสปป.ลาวครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สปป.ลาวทำได้ตั้งแต่อ่าทำได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นนะ โอ้แล้วเกมนี้เนี่ยกูซอนล้วงไปถึงสิบสาม kill ครับเสียไปเจ็ดครับ assist ไปสิบเอ็ด โอ้บอกเลยว่าตึงมากๆครับในเกมนี้ส่วนประเทศไทย เอ็ม วี พี เป็นด้านเรสรีครับเก็บไปสิบเสียห้า assist สิบสอง kill death เก้าจุดแปดแม่ถือว่าสนุกสนานกันเลยครับในเกมนี้ก็เป็นว่าด้านของโซเราเนี่ยนำไปก่อนหนึ่งเกมเลยครับโอ้โหมันจัดนะมันมากนะมันแบบมันมากในเกมแรกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวยังไงเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเกมที่สองครับพักสักครู่เดียว
I'm on a rush now, winning, that's my focus. I need some ice, you gotta cool me down.